สัญญากับอเมริกาและจะไปแก้ไขสัญญาให้อเมริกาเนี่ยนะ ลดนะผลประโยชน์ลงมาหรือว่าเสียเปรียบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะไอ้อนุทินไอ้หนู มึงไม่ต้องมาหลอกใครหรอกพูดนะต่อไปนี้ที่บอกว่าสนธิสัญญาไอ้ เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะมันไม่ใช่สนธิสัญญามันไม่ใช่สัญญามันยกเลิกได้ไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่มึงทำไมไปยกเลิก ทำไมมึงต้องไปขอประชามติไอ้สัตว์ ก็ต้องพูดกันอย่างนี้แหละ ไอ้ที่อย่างนี้เนี่ยมึงไม่ได้บอกประชาชนมึงไม่ได้ขอประชามติ มึงตกลงนะมึงตกลงนะ มึงทำไอ้สัตว์ และทีนี้ท่านผู้ฟังครับ ไอ้ เอ็ม โอ ยู อันนี้ท่านจะไปมองไปเล็งอยู่ที่ rare earth แต่ผมบอกท่านเลยว่า เอ็ม โอ ยู อันนี้มันเป็น เอ็ม โอ ยู ไม่ใช่เฉพาะในทางเศรษฐกิจนะครับ มันเป็น เอ็ม โอ ยู ในทางการเมืองที่ประกาศให้โลกรู้ว่าวันนี้เนี่ยเขมรไทยเนี่ยนะ วันนี้ประกาศตัวว่าเราเป็นพวกเดียวกับอเมริกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยอมรับสิ่งที่อเมริกันเสนอทั้งหมดนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับ ที่บอกอย่างนี้เนี่ยนะที่บอกอย่างนี้เนี่ย นี่มันเป็นการเมืองครับ เอ็ม โอ ยู มันเกิดขึ้นจากการเมือง นะไอ้ทรัมป์มานั่งเป็นประธาน และสีจิ้นผิงอยู่ตรงไหนล่ะ เออนะอันวาอิบราฮิมมาเป็นสักขีพยานนะเออนะแล้วก็ไอ้ทรัมป์มาเป็นนะ จงเรียกว่ามาเป็นประธานด้วยซ้ำไป นะ และไอ้อย่างนี้เนี่ยนะและสีจิ้นผิงไปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย สีจิ้นผิงวันนี้เนี่ยนะ เขาก็อยู่เขาก็ดูอยู่ และเขาก็เห็นชัด และความหมายระดับโลก เขาไม่ไปมองเขาไม่ได้มองว่ามึงทำ เอ็ม โอ ยู มีรายละเอียดอะไรยังไงหรอก แต่เขามองว่า นะ มึงไปเซ็นสนธิสัญญา นะ สันติภาพ อยู่ โดยที่ จีนเนี่ยนะครับ ไม่ได้เข้ามาร่วมอะไรเลยเนี่ย อันนี้คือการ ประกาศตัว ว่าเป็นศัตรูกับจีนถึงแม้ว่าอนุทิน ได้ออกมาแก้ตัวแล้วว่า นะเรายังไม่ได้ปิดกั้นจีน จีนจะเข้ามาสำรวจ rare earth อะไรยังไงก็ได้ใช่ครับ มึงเข้ามาสำรวจอะไรก็ได้แต่จีนไม่มีสิทธิ์ที่จะลงทุนก่อน มึงจะสำรวจอะไรสำรวจได้แล้วมันได้อะไรล่ะแค่สำรวจ เพราะมึงไปขมวดท้ายไว้แล้วขมวดอยู่ใน เอ็ม โอ ยู แล้วอเมริกาจะต้องได้สิทธิ์ก่อนใครเพื่อน นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ แต่นี่คือเรื่องที่บอกว่า ประเทศใดๆในโลกนี้ นะที่เกี่ยวข้อง กับประเทศไทยเนี่ย มึงเข้ามาเสือกไม่ได้ อเมริกา first American first นี่แหละ American first ล่ะ นะนี่แหละประเทศไทยเนี่ยวันนี้ เป็นของกู เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้มันบอกว่าประเทศไทยเป็นของกูกูนะวงเล็บอเมริกา ที่ผมบอกว่านี่แหละหายนะมันจะเกิดและมันก็เริ่มเกิดแล้ว หลังจากอนุทินเซ็น เอ็ม โอ ยู บ้านหนองจานเมื่อวานนี้เป็นไง ท่านเห็นแล้วยังนะวีระก็ดีใครก็ดีวันนี้เริ่มออกโรงแล้ว ออกโรงแล้วพาประชาชนวันนี้ไม่ยอมแล้วนะครับ ที่ชายแดนนะท่านก็คงเห็นข่าวเห็นภาพกันแล้วนะ เห็นข่าวเห็นข่าวเห็นภาพแล้วยังไง ที่ไปดันกันเนี่ยนะชุลมุนวุ่นวายกันอยู่นั่นนะ
ก็ไม่เข้าใจ
เนี่ยนะท่านไปเห็นหรือยัง ท่านผู้ฟังครับ มันเริ่มเกิดแล้ว ความขัดแย้งครั้งใหม่เนี่ยมันลึกมาก มันลึกเพราะว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้มันตบหน้าจีนอย่างแรง แล้วก็นะประเทศไทย นะประกาศตัวประกาศศึกกับจีนไปแล้ว ถึงแม้ว่าอนุทินจะพูดปลอบใจจีน นะและผมจะตีความสิ่งที่อนุทินคิดและสิ่งที่ทีมงานของอนุทินคิดและก็พรรคน้ำเงินคิด พรรคน้ำเงินคิดอนุทินคิดกษัตริย์คิดเจ้าคิด วันนี้อันเดียวกัน นี่ผมพูดให้ท่านฟังตรงๆนะครับรายการนี้ไม่ใช่รายการมาด่าเจ้านะผมไม่ได้ด่าเจ้า แต่ผมต้องการพูดความจริงในประเทศไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงท่านจะได้รู้ปมเงื่อนของมันที่แท้จริง ความคิดของพรรคน้ำเงินนะความคิดของอนุทินนะความคิดของวังความคิดของ เลขากษัตริย์นะหรือว่าสถิตพงษ์วันนี้ ความคิดเดียวกันทั้งหมด เอ็ม โอ ยู นี้เนี่ยนะ เป็น เอ็ม โอ ยู ที่ต้องได้รับไฟเขียวจากวัง เอ็ม โอ ยู อย่างนี้เนี่ยถ้าว่าคุณยุทธยยกทรัพยากรธรรมชาติก็เท่ากับยกประเทศไปให้อเมริกา วังจะไม่รู้เรื่องได้ยังไง สถิตพงษ์เดินควงคู่กับอนุทินผู้ไปตรวจงานและและก็ความและความลึกซึ้งระหว่างอนุทินกับวังและสถิตพงษ์แสดงออกให้เห็นชัดแม้กระทั่งการตั้งรัฐบาลคราวนี้ไอ้สถิตพงษ์ก็เข้าไปลึกมาก และวันนี้น้องชายสถิตพงษ์ก็กำลังโดนนะ โดนถูกกล่าวหาและคดีมีมูลเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเรื่องเกี่ยวพนันออนไลน์ อะไรทั้งหมดเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะไอ้เรื่อง เอ็ม โอ ยู อันนี้เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องอนุทินไปเซ็นแบบโง่ๆ แต่ว่าคนอื่นเขาไม่กล้าพูดสู้ ไอ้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 ลิม ไอ้ลิมสนธิเขาก็ออกมาด่าอนุทินโง่บ้างขายชาติบ้าง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอนุทินโง่ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องพรรคน้ำเงินเนี่ยถ้าทำไปโดยพลการ แต่เรื่องนี้เนี่ยนะมัน ต้องได้รับไฟเขียวจากวัง การได้รับไฟเขียวจากวังเนี่ยนะ วันนี้มันต่อสายไฟเขียวกัน นะมันต่อง่าย พรรคอื่นเนี่ยมีแต่ไฟแดง โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะมีแต่ไฟแดงจากวัง นะติดคุกแล้วติดคุกอีก นะให้ทหารทำรัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่า นะ ใช้อำนาจพิเศษตามมาตราสี่สิบสี่สั่งยึดทรัพย์เขา นะใช้กรรมใช้มาตราสี่สิบสี่ตั้งกรรมการนะ ยัดนะความเสียหายเขาเป็นแสนล้าน เขาโดนมาขนาดหนัก ถ้าเป็นพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทย มีแต่ไฟแดง มีจะถูกทำลายล้าง แต่พอพรรคน้ำเงินพอไอ้หนูอนุทิน มีแต่ไฟเขียว ไม่ใช่ไฟเขียวดวงเดียวด้วยไฟเขียวสายดวงเลย นะ หอบหิ้วกันไปถึงภูฐานนะ แล้วก็จะเป็นโดงกัน นะแล้วก็นะสถิตพงศ์ก็เดินควงคู่นะตรวจงานกัน แสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าเนี่ยนะอนุทินและก็พรรคน้ำเงินเนี่ยนะ วัง backup เต็มที่ แล้วไอ้อย่างนี้เนี่ย อนุทินจะไปเซ็น เอ็ม โอ ยู ยกผลประโยชน์ของประเทศชาติยกแร่ที่มีมูลค่ามหาศาลเป็นแสนแสนล้านไม่รู้กี่ล้านล้านเนี่ย และเป็นแร่ที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เนี่ย ไปให้กับอเมริกา โดยที่วังไม่รู้เลย ท่านคิดเลยว่าใครคิดว่าวังไม่รู้เรื่องด้วยเรื่องนี้ หมายเลขหนึ่งมา ถ้าใครคิดว่าเรื่องนี้ได้รับไฟเขียวจากวังก็หมายเลขสอง เอา นี่ผมไม่ได้หลอกล่อนะผมพูดตรงๆนะ คือผมเนี่ยนะ ผมบอกตรงๆว่าเรื่องนี้ที่หลายคนนะเขางงว่าอนุทินทำไมมันกล้าทำอย่างนี้ ก็ผมบอกว่ากล้าทำเพราะไฟเขียวจากวัง นะและคนปิดสวิตช์ไฟเขียวไฟแดงก็คือสถิตพวยไง สถิตพวยไง ทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้ท่านผู้ฟัง ทำไมถึงต้องไปยอมอเมริกา ทำไมถึงต้องไปยอมไอ้ทรัมป์ เพราะไอ้ทรัมป์มันกุมข้อมูลลับเอาไว้ ไอ้สสปากใต้ไอ้สสที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอะไรต่ออะไรที่วันนี้ไอ้อะไรอัจฉริยะมาเล่นงานหรือว่าบิ๊กโจ๊กเล่นงานอยู่นั้น ไอ้นั่นน่ะมันเด็กๆจริงๆอเมริกามีรายชื่อมากกว่าเจ็ดอีก แต่ นะการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเขาไม่ยอมเปิดหมดหรอก เขาจะเปิดให้คนสำคัญสำคัญรู้ แต่ต้องเขาจะเปิดให้ประชาชนคนทั่วไปคนไทยทั่วไปรู้ก็คือเจ็ด แต่จริงๆมันมีมากกว่าเจ็ด แต่มากกว่าเจ็ดนั้นน่ะเขาก็สื่อสารส่งตรงไปแล้วให้เจ้าตัวรู้ด้วยว่ากูมี หลักฐานเส้นเงินของพวกมึงทั้งนั้น